สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม นะครับก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ วันนี้อีกหนึ่งปั๊มสายนะครับย่านหนองจอก จากเมื่อก่อนนะเทอร์โบนี่ค่อนข้างเป็นเทอร์โบโตเทอร์โบใหญ่เลย ขอเช็คระบบเสียงนิดนึงใครที่เข้ามานะครับระบบเสียงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะฝากด้วยนะครับ ช่วยแจ้งนิดนึงนะฮะระบบเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะที่สนับสนุนในการเดินทางครับไม่ว่าจะเป็น เค เค เอ็ม Racing Performance นะฮะใครต้องการก้านซิ่งนะฮะ สองพันห้าร้อย นะครับอีกไม่นานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแก้ววาล์วลอยอะไรต่างๆโทรมาสอบถามได้เลยที่กู่ Drag King นะครับกับ เค เค เอ็ม Racing Performance นะฮะสวัสดีครับชิปอ่าระบบเสียงเป็นไงบ้างลูกพี่ กดหน่อยโอเคนะครับแล้วก็น้าพงศักดิ์ดีเซลนะครับน้าจิตรวมช่างเชียงกง เอ็น พี ไทย มัสติกเกอร์รักลอสซิ่งปาจีนนะครับ หลายๆค่ายหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมสนับสนุนดีมากครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับผมดีมากนี่ใครบังกูหรือเปล่าก่อนอื่นนะจะไปพูดคุยกับทางเจ้าของรถเนี่ยใครอยากจะพูดคุยอะไรก็ช่วงนี้ก็คุยกันมาก่อนเลยนะครับ ฝากด้วยครับกับงานนะครับวันที่สิบเก้ากรกฎาคมกับพวกปั๊มสายนะตอนนี้ผมเปิดหนึ่งรุ่นเลยคือ Open ปั๊มสายนะครับใครที่อยากจะไปชมก็ไปกันได้เลยแต่เน้นๆเลยก็คือจะเป็นรุ่นของอ่าสองพันห้าร้อยนะครับเหล่า สองพันห้าร้อย ทั้งหลายเป็นเครื่องยนต์ของ Common Rail ปั๊มสายก็จะมีแค่หนึ่งรุ่นเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับ เชื้อโควิดนะครับสิบเก้านะครับ เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับคุณเอกรินนะฮะเริ่มลดลงเรื่อยๆวันนี้ติดเชื้ออยู่สองท่านทางภาคใต้เช่นเดิมวันนี้ผมก็ขอในการไลฟ์สดก็คือ เว้นช่วงระยะการไลฟ์นะครับ ในการไลฟ์ในการพูดคุยนะครับเราจะทิ้งช่วงระยะห่างนะครับทางสังคมที่เขาบอกกันไว้ว่า ในการไลฟ์เราจะเว้นช่วงในการสัมภาษณ์นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยผมฝากด้วยนะฮะกับ งานวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้นะครับ ชาวปั๊มสายทั้งหลายไปชมกันได้กับ Open ปั๊มสายนะครับและรุ่นการแข่งขันนะครับจะเป็นของ สองพันห้าร้อย บ้าพลัง โอ้ยหลายๆรุ่นของ สองพันห้าร้อย เนี่ยสนุกแน่นอนแต่ก่อนอื่นนะฮะ สนามจะเปิดช่วงไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งให้นักให้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับรอดูที่เพจได้เลยนะครับหรือว่า Facebook ผมก็ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับทางเจ้าของรถกันเลยดีกว่านะครับว่าเขาเป็นใครนะฮะ ทำอะไรบ้างกับเจ้า Isuzu คันนี้เป็นเครื่อง Direct นะครับเป็นปั๊มสายอีกหนึ่งอู่นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กันออกไปด้วยนะครับสวัสดีครับคุณอัดนานอ่าเสียไมค์มาแล้วอ่ะฝากแชร์กันออกไปก่อนอ่ะเดี๋ยวคุยกับทางเจ้าของรถเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมบังซุปครับ
เนี่ยอ่ะนี่ทางบังซุป
ครับผม
ทำไมถึงยังคงปั๊มสายอยู่ตอนนี้
ก็มันมีอยู่แล้วอ่ะขี้เกียจไปวางคอมไงบัง
ส่วนอื่นส่วนใหญ่นะกับเจ้า Isuzu ตัวเนี้ยเป็นตัวก้ำกึ่งระหว่างคอมมันเร็ว
มัน
กับปั๊มสาย
มันโฉมเดียวกันบัง
โฉมเดียวกัน
ใช่
อ่าแต่เรายังยึดอยู่กับปั๊มสายอยู่
ใช่
ชื่นชอบหรือยังไง
ก็ชอบนะเล่นเล่นมาก็น่าจะมีหกเจ็ดปีแล้วนะ
มนต์เสน่ห์ของเขาเลยดีกว่า
เสียงเสียงปั๊มมันเคกไงบัง
เสียงปั๊มมันเคก
มันแก๊กแก๊กดีอ่ะ
แก๊กแก๊กชอบแก๊กแก๊ก
อ่า ใช่
โอ้โห
มันแนวแนวยุคยุคเราไง
เก้าสิบ
อ่าวัยรุ่นวัยรุ่นปีลึก
นะ นี่เป็นรุ่นปีเลย แหมสุดติ่งจริงๆนะฮะ ชอบกับปั๊มสายด้วย
ครับ
แล้วตอนนี้เพื่อนๆเล่นปั๊มสายเยอะไหม
ก็เยอะนะ
อืม
นี่ก็มาจอดนี่ก็หลายคันอยู่นะที่ปั๊มสายทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่พวกพวกกันทั้งนั้นเลยที่มาถ่ายรูปกันเนี่ยนะ
ใช่ แต่ไม่ไม่ได้นัดกันมานะมาเจอกันโดยบังเอิญใช่
มาเจอกันเอง มนต์เสน่ห์ของเขาก็คือชอบเสียงแกรกเวลาเรากอคันเร่ง
ใช่ใช่
คันนี้เรา modify อะไรบ้างซุป
ก็หลักๆเลยก็มีปั๊มหัวฉีดเทอร์โบ
อ่า
อินเตอร์คลัตช์ระบบน้ำมัน
อ่า
ท่อถ้อยเสีย
ไล่ให้บังกูทีละชิ้นได้ไหม
ได้ครับ
อ้าวมาเรามาชมกันเริ่มจากเครื่องยนต์ก่อนเลยดีกว่าบังซุป
เริ่ม เครื่องยนต์ก็เป็นสามพัน
ตัวนี้เป็นสัมพันธ์แล้ว
ใช่ครับ
modify อะไรบ้างครับ
modify อะไรบ้าง ก็มีข้อเหวี่ยง ข้อข้อเหวี่ยงเป็นของสามพันหนึ่ง
อ่า เขาเหวี่ยง สามพันหนึ่ง
ใช่
เหลาไหมหรือว่าถ่วงอย่างเดียวหรือยังไง
ก็เหลาเหลาไล่น้ำหนัก ลดลดน้ำหนักข้อเหวี่ยง
ให้เบาเพื่อให้หมุนเร็วขึ้นหรือยังไง
ใช่ ใช่ใช่เพื่อให้มีกำลังในรอบปลายวิ่ง สี่ร้อยสอง เมตร
อือฮึคัน
ให้มัน balance กับ สี่ร้อยสองเมตรอ่ะ
คันนี้ไล่สนามอย่างเดียวหรือว่าหลังถนนด้วย
ก็หลักๆแล้วตอนเนี้ยก็ขี่หลังถนนทั่วไปแต่ก่อนหน้าเนี้ยเคยวิ่งสนาม
อ่าฮะ
แต่ก็ตอนเนี้ยพักก่อน
พักก่อน
ใช่ครับ
เครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือข้อเหวี่ยงเป็นของ สามพันหนึ่ง
ใช่ใช่บาง
ก้านเหรอครับ
ก้านเป็นสามพัน
ก้าน สามพัน
คือสามพันสามพันทั้งตัวแหละแต่ว่ามีแค่ข้ออย่างเดียว
อ่า ที่เป็น สามพันหนึ่ง
ใช่
ลูกก็เป็นลูก สามพัน แล้ว
ก็ลูกเดิมแหละ
ลูกเดิมเลย
<laughs> ลูกเดิม
ลูกลูกตัวนี้ทำอะไรบ้างไหมอันนี้จากอู่ไหนทำ
โอ้ช่างฤทธิ์
ช่างลิสเซอร์วิส
อ่าช่างฤทธิ์หนองจอกเนี่ย
หนองจอกลูกลูกเขาทำอะไรบ้างเขาบอกเราไหม
มันบอกไม่ได้บางแต่ทำมาแหละ
อ่าเป็นสูตรของทั้งอู่ก็เอาว่างั้นแหละ
ใช่เขาเขาขอปิดไว้หน่อยแต่รู้ว่าทุกค่ายทำแน่นอน
อืม สวัสดีปาลีสวัสดีเนี่ยมาแล้วบางใหม่นี่ก็เจ้าพ่อปั๊มสายเหมือนกัน
โอ้นี่ผมนี่
ไม่เลิกจริงๆขานี้
ผมนี่เขาเป็นไอดอลเลยเนี่ยบาง
เหรอ
อ่า
ไอ ตอนอยู่กับคุณก็คือไอดอลแต่เขาอยู่ก็คือไอเด้า <laughs> เขานี่ขาเด้าเลยนะบางไม้นี่สุดยอด
โอ้ยเมื่อก่อนเขารถเขาส่งตู้ผมจำได้
อ่า อ่า
ผมเคยไปนั่งกับเขาอยู่
แอล สองร้อย แอล สองร้อย ของเขานี่สุดติ่ง
โอ้โหไล่เตะคอมกระจุยเลยเมื่อก่อน
เอ อนี่เลยครับ อันนี้ก็คือลูกก้านข้อ ทำหมดแล้วเป็นสูตรของทางอู
ลูกเดิมก้านเดิมมีแค่ข้ออย่างเดียว
อ่า แล้วพวกสปริงวาล์วอะไรพวกนี้ล่ะครับ
โอ้เดิมหมดเลยบัง
เฮ้ยเดิมหมดเลยเหรอ
เดิมหมดเลย
ตอนนี้ใช้บูทอยู่เท่าไหร่
บูทอยู่ตอนนี้น่าจะสี่สิบห้าแล้วบัง
บูทสี่สิบห้า
ใช่
เป็นไงกับบูทสี่สิบห้า
โอ้มันน้อยไปอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ ตอนเนี้ยรถเนี่ย
ไม่ใช้งานบังจะบังจะไปบูทเยอะทำไมล่ะ
ไม่รถตอนนี้มันต้องบูทต้องมีสาม ต้องมีห้าสิบ
เคยใช้หกสิบเลยนะ
อ่าห้าสิบห้าห้าหกสิบเนี่ย
อ่าเคยใช้อยู่หกสิบตอนที่วิ่ง
ตอนนั้น อ่าศูนย์แปด
นี่แหละโบเนี่ย
เฮ้ย สามพันเนี่ยนะ
นี่แหละเคยใช้อยู่หกสิบ
ฝาหน้าสามพัน
ใช่บัง
แต่ว่ามันเป็น เอฟ ห้า
อ่าเป็นเป็นเสื้อกลางเอฟห้า
ครับผม
อืม
อ๋อ
แต่ข้อฝา
คอฝาหน้าสามพัน
นี่แหละทำมางานบางโดยเฉพาะเลยเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวปลายปีนี้เปิดหลายรุ่นแต่ว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยขอโอเพนปั๊มสายก่อน นะเพราะว่า เราจะ ลอง มีเงินรางวัลค่าสมัครไม่สูงโครงหลังเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์สิบสองบัง
เบอร์สิบสองเป็นยังไงกับโครงหลังตัวนี้กับอ่า
ไว
เอฟ ห้า ฝาหน้าสามพันตัวนี้
ติดบูทไวบัง
เดินท้ายเป็นไง
ท้ายก็เดินนะก็วิ่งสี่ร้อยสองเมตรเวลาอยู่สิบสามหนึ่ง สิบสามสอง
เฮ้ย สิบสามหนึ่งสิบสามสองนี่ไม่ขี้เหร่แล้วนะ
อ่า ใช่
ถือว่าโอเคเลยนะและอย่างหนึ่งมันเป็นเขาหล่อด้วยไม่ใช่คอเฮดนะ
เนี่ยสภาพนี้เลยบัง
ไม่คิดจะลงเฮดกับเขาบ้างเลยเหรอ
ก็เขาหลอนวิ่งได้บัง
หรอ
อืม
เวเกตยงเวเกตแยกไม่ต้องสนนะเอาแค่กระป๋องอย่างเดียวเวเกตกระป๋องอย่างเดียว
ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้
เออ เนี่ยดูโทโบเขา
อันนี้โทโบของอ่าบอกได้ไหมของร้านไหน
ได้บอกเลยครับบอกได้เลย
เขาสนับสนุนมา
อ่าอ่าอ่า
อ่าของฟาเทอร์โบบัง
ฟาเทอร์โบ
ใช่อยู่เส้นคูคูซ้ายเนี่ยแหละ
เบอร์โทรเขามีไหมจำได้เปล่า
จำ
Facebook
อ่ะก็ฟาเทอร์โบเลยไง
อ่าพอฟันสระอาเลย
น่าน่าจะใช่นะ
อ่าห้องเครื่องสวยอาดนานบอกโอ้โห
ขอบคุณครับบัง
รถหล่อเอ้บางไม้รถหล่อเจ้าของก็หล่อ
โอ้โหขอบคุณครับบังไม้
แล้วก็ คนไร้ไม่หล่อบางไม้ ฮะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นคอหล่อเทอร์โบฝาหน้าสามพันเสื้อ เอฟ ห้า เวกเวกเกตนี่ใช้หรือเปล่าคุณ
ไม่ใช้บัง
มันถ้าบอกใช้มันก็แปลกแล้วอะสายสายหายอะ
ไม่ใช้ไม่ใช้ สายไม่มี
อ่าสายหายครับนี่เพื่อนๆอ่าอันนี้แรงแรงตามตังครับพังตามตีนครับ
ก็บูทอยู่ที่เท้าเราอะบัง ไม่
บอกได้เลย
ไม่พังนะเหนียวนะ
ฮะ
เนี่ยเหนียวนะ
เดี๋ยว
เออไดเรกเดี๋ยวนี้เหนียวนะ
เดี๋ยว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 ช่วงท้ายผมให้ฟังเสียงดีกว่า แล้วเก็บห้องเครื่องสวย นะ
แต่สีสีถลอกหมดแล้ว
พงศักดิ์ดีเซลครับ
โหนี่ต้องขอบคุณนะพงศักดิ์ด้วยเลยครับปั๊มแรงๆ
อ่ะถ้าอย่างนี้เดี๋ยวค่อยๆไล่ไป คอยดี
คอยดีที่แรกทำมาจากร้านน้าประสิทธิ์
อ่า
แล้วทีนี้ มันเหมือนทางลมมันไม่ได้ก็มาแก้กันใหม่
อ๋อจากช่างฤทธิ์ป่ะ
ช่างฤทธิ์แก้
ก็คือเป็นคอคอซิ่งแล้วแต่งแล้วใช่ไหม
ใช่ อ่าเดิมก็เป็นซิ่งมาอยู่แล้ว
อ่านี่นี่นี่ก็เดินอินเตอร์ ควันครับ
อินเตอร์ก็มาแก้ใหม่เหมือนกัน
มาละเสียอ้นเสียอ้นเสียอ้นนี่วางคอมมานเดลไว้แล้วพังหลายรอบ กูหมดเลยเจ้าพ่อเทอร์โบอีกหนึ่งเจ้าเป็นสามนิ้วโหใหญ่นะ
ใช่บาง อินเตอร์จีนด้วย
จีนเซินอะไรเซินเจิ้น
เซินเจิ้นเซินเจิ้น
เซินเจิ้นเซินเจิ้นนี่
จีนแท้
นะฮะจีนแท้ๆไม่มีไม่มีหล่อครับจีนเต็มๆ ปั๊มเป็นของ
ๆโอ้น้าพงศักดิ์เลยครับ
นี่ปั๊มพงน้าพงศักดิ์ดีเซล นะครับหัวฉีดก็ของน้าเหมือนกัน
ของน้าพงศักดิ์ครับ
เป็นยังไงบ้างกับของน้าพงศักดิ์ดีเซล
ก็เป็นยังไงบ้างเหมือนขับรถคนละคันเลยอะ จากปั๊มเดิมใช่
คนละ feel เลย
ก็ที่แรกกลับไปก็จะไปทำปั๊มอย่างเดียว
อืม อ่า
งบประมาณไม่ถึง น้าบอกเอาหัวฉีดไปก่อนเลย
อ่า
เรื่องตังค์เดี๋ยวมาเคลียร์ที่หลัง
ใช
ไอเราก็เกรงใจเลยเนี่ย
่ อืมจบ
ตอนนั้นพี่บอยพี่บอยเขาอยู่ไง
อ๋อก็เลย
เขาเลย
ครบชุดเลยของน้าเลย
อ่าน้าก็เลยไล่ไล่ให้
ต้นต้นเป็นไงของน้าพงศักดิ์
มันต้นเป็นไงมันก็ มันดีตั้งแต่ต้นเลยดีกว่าบาง
อ่า
ท้ายท้ายลึกด้วย
อืม
ก็สภาพรถบ้าน วิ่งประมาณเนี้ยผมว่าโอเคนะบาง
พอใจแล้ว
พอใจแล้ว ไม่ไม่เพิ่มอะไรละพอละ
พอละใช้งานได้ด้วยแข่งได้ด้วย
ใช่ครับ
นะกับเครื่องยนต์ตัวนี้ ปั๊มติ๊กก็มาแล้วปั๊มติ๊ก regulate ปั๊มติ๊กมีไหม
มีครับ
กี่ตัว
ตัวเดียว
อยู่บนอยู่ล่าง
อยู่ใต้ท้อง
อยู่ใต้ท้องก็ไม่ถ่ายครับถ่ายลำบากตอนนี้ตั้งไว้กี่บาร์
ยี่สิบบัง
ยี่สิบ
ครับ
นี่ก็มีถัง A ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เลยผมฝากเลยอ่ะบรรดาเหล่าปั๊มสายทั้งหลายนะใครต้องการที่ให้น้าพงศักดิ์ทำปั๊มนี่ มันแน่นอนผมบอกได้เลยว่ามันแน่นอน
รู้เลย
รู้เรื่องอ่ะเอาง่ายๆ เดี๋ยวรอบหน้าจะไปหา อ่า อีกหนึ่งค่ายของน้าพงศักดิ์เหมือนกัน น้าพลพระรามเก้า เตรียมตัวเลยครับ เอฟ ซี น้าพลนะฮะห้องเครื่องสวยๆทำจากไหนครับ
ห้องเครื่องทำ น่าจะช่างก๊อฟบางระกำนะ
ก๊อฟบางระกำ
ช่างก๊อฟบางเลนอ่ะ
อ๋อก๊อฟบางเลน
อ่านานนานแล้วอ่ะ
ช่าง ช่างก๊อฟก็เป็นตัวแทนของ เอ็ม วัน เอ็กซ์ ที เหมือนกันก๊อฟบางเลน
น่าจะหลายปีแล้ว
นะ นี่เลยก็หล่อๆเลย ดูภายนอกหน่อยนึงดีกว่า ภายนอกนี่ล้อเป็น
เขาเรียกลายอะไรบางจำไม่ได้เหมือนกัน ซื้อ
น่าจะเป็น ที อี นะล่าหลังคนละลายเลย
ใช่ใช่ข้างหน้าสิบเจ็ดหลังสิบแปด
อืม
ข้างหน้าผมไม่รู้ว่าลายอะไรอ่ะ
ตัว ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นยีราฟใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ทำแล้วบาง
เป็นยางหนาอย่างเดียวก็คือเหมือน รถบ้านทั่วไป
ก็เนี่ยสเปครถบ้านทั่วไปเลยเนี่ยที่วิ่งงานบางก็ทรงเนี่ย
อ่าหลังอะไรสี่สองศูนย์ป่ะ
ไม่ใช่จะใช้ใช้ร้อย
อ๋อเวลาแข่ง
ใช้ร้อยชุดหนึ่งวิ่ง
อ่าเวลาแข่งก็จะเป็นสี่สองศูนย์
อันนี้ยางจีน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ชมนิดนึง นะ
แต่บางบางบิดกุญแจไปแป๊บหนึ่งก่อนนะ
ไม่ยังไม่ติดยังไม่ติดดูภายในก่อน
ไม่มีอะไรบาง
ไม่มีอะไรมากวัดบูธใช้ของ
ของจีนน่ะออโต้มิเตอร์
ออโต้มิเตอร์
อันนี้น่าจะประมาณห้าปีแล้วเนี่ย
เหรอ อื
ยังใช้ดีอยู่เลย
มเกียร์เกียร์ใช้ของอะไรคุณซุป
เกียร์เป็นเป็น ดีแม็กคอมบัง
ดีแม็กคอมเป็นไงบ้างกับเกียร์ตัวนี้
ใช่ ก็เหมือนคอมทั่วไปอัตราทดมันก็ปกติเลยบัง
อ่าฮะ อัตราทดปกติ
แต่ผมว่ามัน match กับปั๊มสายนะเกียร์คอมอ่ะ
เหรอเฟืองท้ายอยู่
อืม เฟืองท้ายก็สามห้าเลย
สามจุดห้า เกียร์คอมมันเร็ว
ใช่
ต้นเดินต้นออกไวไหม
ไว
ปลายอ่ะ
ก็ก็พอดีอ่ะ
อื
พอดีเลยเป๊ะเลยอ่ะ
ม ก็ถือว่าในบูธที่เราใช้กับระยะทางที่เราวิ่งก็โอเคอยู่
แต่ถ้าเราอยากได้ให้มันลึกกว่าเดิมไหลกว่าเดิมก็ไล่ยางให้ใส่เพิ่มไปแต่เราก็คงเฟืองท้ายเบอร์นี้ไว้ไว้เหมือนเดิมื
อืม อ มก็คือระยะอย่างเดียว
ใช่
ตอนนี้เอาเอาอะไรนะค้ำเพลาออกไปแล้ว
ก็จะเล่นถ้าถ้าจะเล่นรถรถเหล็กเลยอ่ะ
เล่นรถบ้าน อืมนี่เลย ฝากด้วยนะครับกับอีกหนึ่งคันนะย่านหนองจอกอันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะ
มีโชค โชคคู่เดียว
โชว์คู่เดียวอีกต่างหากไหนขอฟังเสียงหน่อยดีกว่าบังซุป
ได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งบัง
ได้ได้ได้ อันนี้ก็เป็นฝาหน้า สามพัน นะก็คือเป็น เอฟ ห้า โอ้ติดปึ้มเลยทีเดียวเลย อ่า
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเสียงดูดดีจริงๆเลย เสียงเอาการ รู้แล้วเดี๋ยวผมไปลองไปแตะคันเร่งในนู้นเนี่ย ดูว่า
เบิ้ลได้ปะ
เป็นยังไง ขอลองขอลองดูเบาๆว่านิ่มไหม ปั๊มหัวฉีดน้ำพงศักดิ์
ใช่
เบามากเลยคันเร่ง
เบาวะ
เบามากแล้วติด เบาๆแตะติดเลย
ปั๊มน้าพงศักดิ์อ่ะ ถ้าถ้าของน้าพงศักดิ์จริงๆนะเกี่ยวมาประมาณไม่ถึงครึ่งอ่ะดูดเลย
อ่า อ๋อ
ดูดมือเลย
มันจะดูดเองเลย
อ่าไม่เชื่อลองถามน้าดูได้
อ่าเหมือนของนพลผมเคยแตะทีผมไม่ฟาดปุ๊บขึ้นมาเลย
ทีแรกผมก็ไม่เชื่อนะน้าเขาปื๊ดปื๊ดก็บอกว่าถ้าถ้าปั๊มมันได้มันจะดูดเลย
ทรงทรงก็หล่อนะเสียงเครื่องก็นิ่ง โอเคลงตัวนะผมว่าคันนี้ ก็คือปั๊มน้ำพงศักดิ์เนี่ยผมเคยแตะอยู่ทีมซุป มันดูดฟึบขึ้นมาเลย แล้วแบบว่าฟาดแบบไวมาก
ใช่ พลายเกี่ยวอ่ะปื๊ดปื๊ดปื๊ดมันเหมือนกลางๆมันจะปื๊ดเลย
อ่า
ผมก็ตกใจเลยทีแรกทำไมมันมันแรงจัง
มันขึ้นไวเออ
มันแรงจัง
เนี่ย ใครที่ปั๊มปั๊มสายอยู่นะไปลองได้เลยครับกับปั๊มของน้าพงศักดิ์ดีเซลนี่ สะใจแน่นอนครับผม
ไม่ที่สำคัญไม่แพงด้วย
อืมคุยกันได้แล้วยิ่งใครเล่นปั๊มสายนะโหน้าชอบมากน้าเป็นคนที่ชอบปั๊มสายจริงๆจริงๆนะเคยบอกว่าเขาชอบปั๊มสายเสียงเขาไอ้นี่อยู่
อืม ตรงตรงยุคเลยอะ
ตรงยุคเขาแหม มีโอกาสไหมจะขึ้นคอมไหมคันนี้
ไม่นะบัง
ไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้น
ถ้าคอมผมก็มีแล้วคันผมจะ
อ
ขึ้นทำไมคันนี้ผมก็เล่นปั๊มสายนี่แหละ
๋อมี เอสยูวีอยู่อีกคันนึง
ใช่
คันนี้ก็ต้องคงปั๊มสายเอาไว้เลย แต่ถ้าอยากจะขึ้นยังไงก็ขึ้นได้อยู่แล้ว
ใช่เพราะถ้าขึ้นผมขึ้นนานแล้ว
ใช่ไหม อ่า นั่นแหละอืม
อันนี้ยังชอบในเสียงเคของปั๊มอยู่
แล้วเสียงก็เพราะเสียงปั๊มเพราะเลย
อืม เสียงใช้ได้เลย
ฝากด้วยนะบรรดาเพื่อนๆนะที่ทำปั๊มสายอยู่ ส่งรูปมาในเพจเราเดี๋ยว ถ้าผมอยู่ใกล้ๆผมจะไปไลฟ์สดอีกทีหนึ่ง
อืม
นะฮะอ่ะวันนี้หอมปากหอมคอ ก็เดี๋ยวเราจบรายการพร้อมกันเลยเนี่ย เดี๋ยวพ่อองซุปต้องไปแก้บน
แก้บวชอ่า
อืมอ้าว ฝากด้วยครับกับเพจกู Drag King นะครับและยางแข่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วดูว่ามันมีอะไรบ้างในนี้นะครับแล้วรอบหน้าผมจะไปที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามอีกทีหนึ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้ กาดอย่าตกนะครับช่วยกันก่อนอย่าอย่าตกกาดอย่าตก
แล้วเราต้องเว้นห่าง
อ่าระยะห่างเราพอนี่นะระยะห่างเราได้ไม่ต้องกลัวครับจบรายการแล้วมันก็
เว้นระยะห่างอ่า
อ่าฝากอีกทีหนึ่งนะฮะกับวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับกับงานของ Drag King นะฮะสองพันยี่สิบนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นการแข่งขันของ สองพันห้าร้อย แล้วก็ Open ปั๊มสายนะครับ บังซุปก็น่าจะไปดูด้วย
ครับ
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆมั้งไหม
ก็อยากให้
อืม
เล่นปั๊มสายกันเยอะๆรถมันน่าใช้อยู่มันเก่าแต่ปีแต่ว่าเครื่องมันก็โอเคอยู่ มันพอจะปั้นกันได้
น่า
อืม
สนุกแน่นอนกับปั๊มสายอ้าววันนี้เราสองคนนะต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนุกแน่นอนโอเค ครับสวัสดีครับ